อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ในตัวแพลตฟอร์ม ไอ จี กันเนาะหรือว่าในโปรไอจีของเราเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมได้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลย อ่ะก่อนอื่นเลยให้ได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เอช เอ็ม ดอท คอม กันเนาะเดี๋ยวที่ลิงก์ตัวเว็บไซต์มาให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาเลือกใช้งานหรือว่าจะเข้าทำการทำตามก็ได้เลยเอาพอได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาที่มีให้ได้กดลงชื่อใช้งานกันสมัครสมาชิกสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่อาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตรงนี้กันไปก่อนได้เลย อ่ะแล้วก็ได้ทำการกดสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเรากันไปแบบนี้ หรือว่าจะมีให้เราได้กรอกเอสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันจริงๆที่อยู่ตรงด้านนี้เราก็สามารถที่จะเลือกและทำการสมัครกันไปได้ หรือหากท่านผู้ชมคนไหนที่ได้สมัครกันไปอยู่แล้ว หรือว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วในตัวเว็บไซต์ ก็สามารถที่จะมากดลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้ทำการสมัครกันไปได้เลย อ่ากดกันไปเนาะ แล้วพอได้เข้ามากันแล้วนะตอนแรกหัวใจอยู่ตรงนี้เราได้กดกลับมา อ่าแล้วก่อนอื่นเลยเราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เอช เอ็ม ดอท คอม กันที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาที่เป็นนี้กันเลยก็จะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้เราได้สามารถที่จะเลือกใช้งานหรือจะเลือกเข้าไปทำการทำตามกันได้แบบง่ายหรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ของตัวเว็บไซต์ให้กับเราได้สามารถที่จะเช็คดูกันเอาไว้เพื่อให้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานแต่จะเลือกทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือถ้าหากเราท่านผู้ชมคนใดที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกก็อาจจะไม่มียอดเงินถึงแล้วหรือว่าไม่มียอดเงินของในตัวเว็บไซต์ก็สามารถที่จะมากดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปก่อนได้ที่หน้าต่างการเติมเงิน อ่ะแล้วพอเราได้เข้ามาแล้วที่หน้าต่างการเติมเงินที่ตรงหน้านี้เนี่ยนะต่างตรงนี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยครับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้และแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางเอาไว้ตลอดในการเติมเงินกันได้ด้วยเพียงแค่ได้กดคลิกเข้าไปที่คำว่าช่องทางพอได้เพิ่มช่องทางขึ้นมาแบบนี้อีกสองช่องทางรวมกับของเดิมเป็นสามช่องทางให้กับเราสามารถที่จะเลือกกันได้หากเราสะดวกสนใจช่องทางไหนหรือรู้จักช่องทางอะไรในการเติมเงินในสามช่องทางนี้เราก็เลือกกันไปแล้วไปทำการเติมเงินเพียงแต่ง่ายๆก็ได้เป็นการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหรือว่าถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนที่เติมเงินกันไปแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วในตัวเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ตัวส่วนหน้าต่างเติมหัวใจกันไปได้เลยเอาละพอเราได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมหัวใจเราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยเราได้กดมาที่ในส่วนหมวดหมู่ทีนี้เราก็เลื่อนหาดูในส่วนหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือการเพิ่มยอดไลค์ให้ตัวโพสต์ ไอ จี ของเราเขาจะอยู่ตรงนี้เลยเราก็จะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เลยก็แล้วกัน เอาละพอได้เลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่ทีนี้เราก็จะมาเลือกที่บริการบริการเขาเราก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เลยก็แล้วกันก็สุดกันไปเนาะ อ่ะแล้วพอได้เลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่แล้วก็บริการแบบนี้ในนี้ให้ท่านผู้ชมได้กดกลับมาที่ตัวของโพสต์ ไอ จี ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะแล้วพอได้ลิงก์โพสต์ ไอ จี ของเรากันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวาง แล้วพอได้วางลิงก์กันไปได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้มาใส่จำนวนที่เราต้องการทำการเพิ่มกันไป อ่ะแล้วพอได้ใส่ตรงนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้เราได้มากดสั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วพอท่านผู้ชมได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วในแบบนี้คำสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกขึ้นมาให้กับเราได้สามารถที่จะดูกันได้เปรียบเทียบกันเลยและแถมในการสั่งซื้อก็ยังสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์สถานะกันได้ด้วยเพียงแค่ได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงหน้านี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ อ่ะพอได้เข้ามาแล้วที่หน้าต่างประวัติการสั่งซื้อแล้วเขาจะมีหน้าต่างเหมือนกันแจ้งบอกให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาดูยอดออเดอร์หรือว่าสถานะของออเดอร์ที่เราทำการกลับไปได้เป็นแบบนี้กันเลยอย่างออเดอร์ที่ทำการกันไปเมื่อกี้สักครู่เขาแจ้งบอกสถานะกันมาว่าเราดำเนินการแล้วก็สามารถที่จะรอกันไปก่อนได้แล้วก็โทรดำเนินการแล้วก็เช็คดูกันได้เลยทั้งคู่ไม่ได้ไม่ใจร้อนหรือว่าถ้าตลาดท่านผู้ชมคนไหนที่ได้เข้ามาใช้งานหรือได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วยอดก็อาจจะไปขึ้นแบบนี้เพื่อเกิดมีปัญหาหรือว่าเกิดขัดข้องกันซะก่อนท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตัวนี้กันไปก่อนได้ที่หน้าต่างคำว่าตั๋ว อ่ะแล้วพอเราได้เข้ามาแล้วที่ในส่วนหน้าต่างคำว่าตั๋วเนาะพอเราเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างตรงนั้นนี้เขาจะเป็นหน้าต่างกันแบบนี้เลยให้กับเราสามารถที่จะเอาไว้เพื่อแจ้งปัญหาและให้ติดต่อสอบถามปัญหาการบินกันได้ก็จะมีให้เราได้พิมพ์หัวข้อและข้อความตรงนั้นนี้กันไปที่เราเกิดมีปัญหาและเกิดขัดข้องหากเราสนใจสะดวกช่องทางไหนนะเอ้ไม่ใช่สะดวกช่องทางไหนเนาะหมายถึงว่าหากเราเกิดมีปัญหาและขัดข้องอะไรยังไงในด้านการใช้งานก็เข้ามาที่ตรงด้านนี้แล้วก็พิมพ์ปัญหากันเอาไว้แล้วก็กดส่งตัวกันไปตอนนี้ง่ายจะเป็นการแจ้งปัญหากันได้แล้วหรือว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนที่ได้ใช้งานกันไปอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือเกิดขัดข้องอะไรยังไงแต่รู้สึกสนใจอยากที่จะลองแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักเขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดูก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักกันได้แบบง่ายๆแค่ท่านผู้ชมได้กดที่เข้ามาในตรงนั้นนี้ที่คำว่าแนะนำเพื่อน อ่ะพอเราได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการแนะนำเพื่อนทีนี้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้แบบง่ายๆแค่ได้เข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้กันไปเพื่อส่งให้เพื่อนหรือก็คนรู้จักแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักเขากดเข้ามาที่ในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ไปง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักกันได้แล้วหรือว่าถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ได้เข้ามาใช้งานหรือว่าได้ทำการอะไรกันไปอาจจะอ่าไม่ได้มีปัญหาและเกิดขัดข้องหรือว่าไม่ได้ยังแนะนำเพื่อนหรือว่าได้แนะนำเพื่อนกันไปแล้วแต่อยากจะยอดกันแล้วด้วยว่ายอดขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามากันได้ที่ส่วนหน้าต่างตรงนี้ที่หน้าต่างของคำเอของโปรจีเรา อ่ะ พอเราย้อนกลับมากันแล้วที่ในส่งโปรจีของเราทีนี้เราก็มาคัดลอกลิงก์ดูกันนะว่าตอนนี้ลิงก์เขาขึ้นมาหรือยังหรือว่าตอนนี้ยอดไลค์เขาขึ้นมากับเราหรือยังเนาะ อ่าแต่เหมือนตอนนี้เขาก็ดำเนินการเพิ่มขึ้นมาจนใกล้จะเสร็จกันแล้วเนาะก็จากตึงตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเก้าสิบเก้ากันแล้วก็ขาดอีกไม่เท่าไหร่แต่ก็ขึ้นมาจนครบจำนวนที่เราได้สั่งซื้อกันไปแล้วเนาะอ่ะแล้วก็ได้เป็นอย่างนี้กันเลยหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่แล้วตอนนี้ยอดไลค์ของโปรเจของเราเขาได้กำลังการเพิ่มขึ้นมาจนใกล้จะเสร็จไปเทียบเราแบบนี้กันแล้วเนาะอ่ะแล้ววิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆตามที่ได้บอกกันไปด้วยเผื่อสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันไปแล้วเกิดสนใจหรือจะเข้ามาใช้งานแล้วยังไม่ทันได้เข้ามาใช้งานก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่แปะไว้ให้เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเลือกเข้ามาทำการทำตามมาได้เลย อ่ะขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเลยเนาะอย่างที่บอกเราจะหาเข้ามาใช้งานจริงๆแล้ววิธีขั้นตอนก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยเนาะอ่ะหากว่าสนใจก็เข้ามาใช้งานกันได้แต่ถ้าหากเข้ามาใช้งานกันแล้วเกิดมีปัญหาก็ยังสามารถที่จะให้ไปแจ้งหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแก้มิงกันได้ในตัวของเว็บไซต์ในส่วนของตัวที่เราได้บอกกันไป แต่ว่าสำหรับคลิปในวันนี้เราก็มีอะไรมากแล้วด้วยหากวันนี้พูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปก็ต้องขออภัยผู้ชมกันด้วยเนาะหรือถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ